Benz clk ดับเบิลยู สองศูนย์เก้า นะครับ ปัญหาเดิมๆของเบนซ์เลย นี่ ลูกแก้วไหม้ไฟหน้าไม่สว่างนะครับ พอลูกแก้วเห็นไหมครับ มันด้าน ด้านในเริ่มซีดด้านแล้วนะครับ ตัวนี้สเปคหลอด อันนี้เปลี่ยนหลอดแล้วนะ เปลี่ยนหลอดมาแล้วก็ยังไม่สว่างนะครับ นี่เราเตรียมชุดลูกแก้วใหม่แล้วเรียบร้อย ลูกแก้วเกรดเลนใสนะครับ ผมเปรียบเทียบให้ดู อันนี้เลนขุ่นนะครับ อันนี้เลนใส นี่คือความต่าง แล้วก็ด้านในนะครับ นี่ด้านแล้วนะครับ อันนี้คือเงามาก เห็นไหมครับ นี่ตัวนี้อายุงาน สิบ ปีนะครับ ใช้ได้เลยลูกแก้วไม่พังแน่นอน สิบ ปี ไม่เสื่อมแน่นอน เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนลูกแก้วใน Benz ดับเบิลยู สองศูนย์เก้า กัน สเปคลูกแก้วตรงรุ่นหลอดเดิม ดี ทู นะครับผม รุ่นนี้ ดี ทู ซี นะครับ ดี ทู เอช ดี ทู เอส ใส่ได้หมดนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาลูกแก้วไหม้นะครับ แต่หลอดยังดี ballast ยังดีอยู่นะครับ สเปคหลอดตรงรุ่น นี่ให้ดูนะครับ สามารถใส่กับปลั๊กเดิมได้เลย เราจะได้ลูกแก้วใหม่ที่สว่างกว่าเดิมมากๆแล้วนะครับ นี่สำหรับใครมีปัญหาลูกแก้วขุ่นแบบนี้ผมจัดให้นะครับ ปัญหาลูกแก้วไหม้นะครับใน clk เปลี่ยนของใหม่จบกว่า ไม่ต้องซ่อมนี่นะครับชุดอัปเกรดลูกแก้วใหม่ ทั้งระบบนะครับ รวมหลอดรวมลูกแก้วใหม่ทั้งเซ็ตเป็นชนิด Terra Lens clear lens ใสกว่าเดิม ของเดิมเลนขุ่นด้านในไหม้หมดแล้วนะครับ ฝ้าเป็นด้านหมดแล้วนะครับ นี่ ของใหม่เลนใสแจ๋ว แสงสว่างกว่าเดิมแน่นอน ใครใช้เบนซ์นะครับ เจอปัญหาลูกแก้วไหม้หลอดเสื่อมสภาพ เปลี่ยนใหม่ตอบโจทย์ครับ แสงเข้ม โฟกัสชัดเจน cut off คม ใครอยากได้ไฟหน้าสว่างทักมาครับ ผมจัดดูแลให้พิเศษครับผม